สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงพัดลมมาสิดังเลยจ้ะ มื้อนี้มา มาตอนแรงจ้ะ หน้าสดกำลังสินอนแล้วล่ะ แต่ว่ามาแพ็กกระปุ้นก่อนสินอนจ้ะ แพ็กกระปุ้นเป็นส่งลูกค้าก่อน ใครต้องการก็ใครต้องการหรือว่าสนใจก็ช่วงนี้กันแล้วเนาะ ลูกเป็นลูกเป็นไพ่ออกไปใส่ยะก็สามารถสั่งได้เด้อจ้ะพี่น้อง สั่งโทรมาได้เด้อจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะ ไว้ง่ายกับปุ้นแห้งเนาะจ้ะ ขนมจีนเรณูอบแห้งนะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เบิ้งนะคือเส้นหมี่เด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเมื่อเราต้มออกมาแล้วมันจะเป็นเส้นกระปุ้น เดี๋ยวรอเบิ้งเด้อจ้ะ รอเบิ้งคลิปหน้า คลิปหน้าสิต้มให้เบิ้งจ้ะ ว่าออกมาแล้วมันสิเป็นเส้นแบบใด มันคือเส้นกระปุ้นบ่ เส้นกระปุ้นแน่นอนจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ซื้อไปแล้วนำมาคืนได้จ้ะ ส่งเงินคืนแน่นอน ถ้าบ่เป็นเส้นกระปุ้นนะจ้ะพี่น้อง อันนี้นะรับรองว่าเป็นเส้นกระปุ้นจ้ะ เพราะว่าบางท้อบางที่เขาขาย บางที่ที่เขาขายในท้องตลาดเห็นบ่ ที่เห็นมันเป็นเส้นงามๆสีนั้นสีนี้นะ มีหลายๆสีนะพี่น้อง ก็ลองไปซื้อมาคือกันจ้ะ เราลองไปซื้อมาเรามาต้มเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้อง มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว มันเป็นเส้นกระปุ้นเลย ต้มไปไหนเฮ็ดวิธีใดตามที่เขาบอก มันก็บ่เป็นเส้นกระปุ้นจ้ะ มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่อันนี้นะเบิ่งน่ะมันคือกันกับเส้นหมี่ แต่ว่าเวลาต้มมาเป็นเส้นกระปุ้น เพราะว่าเราเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง เรารู้จัก อืม มันเป็นเส้นกระปุ้นจ้ะ แต่ว่าถ้าเราต้มสุกแล้วมันอยู่ได้บ่หึงจะดูได้แค่มื้อเดียว กินให้หมดภายในมื้อเดียว สิจ่งไว้มื้อใหม่บ่ได้จ้ะ มันสิมีกลิ่น แล้วมันก็สิตึกเน่าขึ้นลาจ้ะ ถ้าเราต้มแล้วได้ แต่ถ้าตอนที่เรายังบ่ต้มแบบนี้นะ อยู่ได้หึงจะอยู่ได้เป็นปีพุ่นจ้ะ เพียงแต่ว่าอย่าให้มันถึกน้ำแค่นั้นแหละจ้ะพี่น้อง อย่าให้มันถึกน้ำถึกแดดแค่นั้นแหละ อืม มื้อนี้เราก็สิมาพัก <laughs> ขอโทษขออภัยอ่ะ สิมาแพ็กกระปุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง แพ็กกระปุ้นเป็นอันส่งลูกค้าจ้ะ เตรียมของไว้แล้ว ช่วงนี้ก็ส่งของกะในบางพื้นที่กะอาจอยากช้าแน่จักน้อยเด้อจ้ะ เพราะว่าการเดินทางเนาะ การจัดส่งมันก็ยากยากเนาะ มันโควิดเนาะช่วงนี้ ขายของให้อย่างกะยากเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ต้องสู้ด้วยจ้ะเป็นกำลังใจให้สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปด้วยกันบ่ว่าไผละจ้ะ คนก็กลับขึ้นมาอยู่เฮือนอยู่ซานก็หลายเนาะเพราะว่าช่วงนี้โรงงอกโรงงานมันอย่างกะปิดก็หันมาค้าขายเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าใครสนใจอย่าลืมนะจ้ะในนี่เลยมี มี เบอร์ติดต่อให้โอ้ยมันบ่เห็นเนาะมันบ่เห็นเดี๋ยวสิ เขียนไว้ในใต้คอมเมนต์นี่แหละจ้ะพี่น้องใต้คลิปนี่แหละเออบ่แม่นใต้คอมเมนต์ <laughs> ใต้ใต้คลิปนี่แหละจ้ะโอ้ยพี่ฟ้าถือขออภัยสงสัยอยากนอนแฮงเสียงก็เป็นเสียงฮือๆกับเสียงพัดลมจ้ะพี่น้องเสียงดังฮือๆเสียงพัดลมมันฮ้อง
ปิดคลิปไว้
ได้แพ็คผู้เดียวมันนี้เขาชินอนปะมาแล้ว
ปิดมันพัดลมเลย
เขาจะนอนหมดแล้วก็เหลือแต่เราหน้าก็หน้าสดๆ หน้าสดๆที่แม่ให้มาตั้งแต่เกิด สั่งซื้อมาได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อใครสนใจเด้อ เส้นน้อยๆจ้ะเส้นน้อยๆเหนียวนุ่มเว้ากันได้ยินอยู่บ่จ้ะพี่น้อง มันบ่มีไม้ ซื้อไม้มากอะไม้ขาดซะ ก็เลยบ่ซื้อเลย เอาเสียงสดๆนี่แหละเว้าตะโกนใส่เอาฮ้องใส่เอา เสียงกระดังอยู่แล้ว ในร้านเราก็มีขายทั้ง เส้นสดแล้วก็เส้นแห้งแล้วก็มีแป้งแป้งสำเร็จรูปขอบคุณนะจ๊ะพี่น้องที่นวดเรียบร้อยแล้วก็มีขายด้วยจ้า มื้อก่อนนะก็ส่งไปจังหวัดตากเนาะเออ บอกลูกค้าว่า ช่วงนี้นะ <laughs> เขาบ่รับเคลมนะจ๊ะพี่น้องคนส่งก็บอกเลยว่าเขาบ่รับเคลมและก็มันมีไอ้รู้สึกว่ามีกฎออกมาใหม่เนาะถ้า มันมีน้ำหนักสิบกิโลขึ้นไปเวลาส่งของ ของแฟตนะเขาให้ส่งเป็นนั้น แบบถ้าสมมติว่ากล่องนี้ของสิบโลเนาะจ้ะแต่ก่อนส่งได้แต่แต่เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้ส่งเกินสิบโลจ้ะต้องเฮ็ดเป็นสองกล่องจ้ะพี่น้องอืมเราก็ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะ มันอาจจะเป็นกฎใหม่ไว้แล้วไปส่งของแล้วไอ้เพิ่นบอกมาแล้วนะจ๊ะไปส่งของให้ลูกค้า <coughs> ในบางพื้นที่ก็อาจสิ ส่งยากอยู่แต่ก็บ่เกินสามมื้อดอกอืมที่แน่ๆบ่เกินสามมื้อ อยู่ไสก็จัดส่งให้ได้จ้ะพี่น้อง คือแป้งแป้งข้าวปุ้น แป้งข้าวปุ้นสดของเฮาก็ที่ว่านวดให้เรียบร้อยแล้ว นวดให้เรียบร้อย ตีให้เรียบร้อยไปก็สามารถบีบบีบเลยจ้ะบีบขายเลย สามารถบีบขายเลยก็มีขายจ้ะ เดี๋ยวสักโล เฮาก็ส่งทั่วประเทศคือกันจ้ะพี่น้อง ตอนส่งที่แรกๆนะเฮาก็บ่มั่นใจเนาะ มันอากาศร้อนจักมันสิเป็นแนวใดก็เฮาก็โทรบอกลูกค้าว่า ต้องทำใจลางเทื่อย้านมันอาจบ่เป็นเส้นงามอย่างนั้นอย่างนี้บอกลูกค้าลูกค้าบอกว่าของถึงแล้วสามวันฮอดพอดีเนาะลูกค้าบอกว่าบีบออกมาแล้วเส้นงามจ้ะเส้นงามคือเก่าจ้ะสำหรับแป้งก็ได้อืม หรือว่าใครต้องการแบบ แบบแป้งแป้งที่ยังบ่ตีนะจ๊ะเอาไปตีเอาไปนวดเอาก็มีขายจ้ะมีขายทุกอย่าง เส้นแห้งก็มีขาย น้ำยา น้ำยากะปิปลาแดกก็มีขายจ้ะ จัดส่งทั่วประเทศคือกันจ้ะ สั่งมาได้จ้ะพี่น้อง ต่างประเทศก็ส่งนะคะ แต่ว่าต่างประเทศนี้ค่าส่งอาจจะแพงหน่อยนะคะ ช่วยเหลือกันเนาะจ้ะพี่น้องช่วงนี้นะ มันต้องกินของสำเร็จแหละแม้แต่แม่ค้าก็ยังต้องกินของสำเร็จเวลา อยู่เฮือนบ่มีหยัง เวลาหยุดเนาะ เอาบ่มีเส้นสดก็กินเส้นแห้งคือกันจ้ะแม่ค้าก็ได้ เดี๋ยวรอเบิ่งคลิปหน้าจ้ะพี่น้องว่าแม่ค้าสิต้มให้เบิ่งว่ามันเป็นอะไรเส้นมันสำหรับคนที่ไอ้ ยัง บ่เคยเห็นเนาะบ่เคยเห็นว่ามันต้มออกมาแล้วเส้นมันสิเป็นจั่งใดลูกค้าบางคนก็ยังบ่เชื่อมั่นเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าซื้อหลายๆเจ้าแล้วลูกค้าบางคนอาจสิผิดหวังเนาะแต่บ่แม่นที่ยังไปซื้อกับอิ๋วซื้อกับคนอื่นนะจ๊ะ อาจสิซื้อออกมาแล้วแล้วมันสิเป็นคือเส้นก๋วยเตี๋ยวบางคนก็เลยบ่กล้าตัดสินใจที่สิซื้อนะจ๊ะย้านมันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะย้านบ่เป็นเส้นข้าวปุ้นน่ะนะ อันนี้รับรองจ้ะว่าเป็นเส้นข้าวปุ้นแน่นอนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้านี้รอเบิ่งเด้อจ้ะเด้อกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้อืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้คลิปหน้านี้เดี๋ยวต้มให้เบิ่งเลยจ้ะพี่น้องต้มให้เบิ่งแบบสดๆเลยว่าไอ้ ห่อนี้นะห่อส่ำนี้นะมันได้หลายได้น้อยปานใดเส้นมันน้อยมันใหญ่ส่ำใดต้มหึงปานใด บางคนบอกว่าลวกมันบ่แม่นลวกเด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นลวกคือมาม่าเด้ ต้องต้มเด้จ้ะต้มนะคะต้ม บ่แม่นเฮ็ดคือมาม่าเด้ต้องต้มเด้จ้ะต้มให้มันสุกน้ำเดือดน้ำเดือดแล้วก็ ไอ้ทิ่มใส่หม้อลงไปจ้ะ ทิ่มใส่หม้อลงไปแล้วทีนี้เราก็เอาซ้อนส้อมหรือว่าแม่นหยังนะคีบเบิ่งว่ามันนุ่มหรือยังมันสุกหรือยังเฮาสิเอาส่ำใดเอาสุกส่ำใดขนาดส่ำใดจ้ะพี่น้องก็แล้วแต่เฮาแต่ก็อย่าต้มเหิงจนเกินไปนะพี่น้องต้มเหิงจนเกินไปมันก็เปื่อยไดอืมต้มพอประมาณมันมีวิธีการขั้นตอนบอกอยู่จ้ะเดี๋ยวนี้อันนี้มันอาจสิบ่เห็นเนาะมันเหลื่อมตาเนาะไฟไฟมันเหลื่อมตา กลางคืนกลางเว้นก็ขายของอยู่หน้าร้าน ช่วงนี้ลูกค้ามาซื้อดีจะอยู่หน้าร้านก็ได้ไอ้กล้องเนาะเฮาสิบ่ทันจ้ะช่วงนี้นะเพราะว่าไอ้ลูกค้าก็ซื้อซื้อลงไปส่งให้ลูกให้เต้าอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันกักโตเนาะจ้ะเพิ่นก็ส่งไปให้ลูกให้หลานเพิ่นจ้ะได้ขายดีจ้ะช่วงนี้ค่ะ อยู่หน้าร้านก็ได้แล้วก็ลูกค้าที่แบบว่าให้ส่งขายทางออนไลน์ก็ได้ขายดีจ้ะช่วงนี้ค่ะอืมแต่ว่ามันจะเฮ็ดยากหน่อยจักหน่อยถ้าฝนตกแต่ว่าใครแน่ปีนี้นะฝนบ่ค่อยตกจ้ะฝนบ่ค่อยดีปานใดน้ำในนาก็แห้งหมดแล้วข้าวสิตายหมดแล้วผู้ใดสนใจติดต่อมาได้นะคะ ติดต่อมาได้มีบางคอมเมนต์ถามมาเนาะเคยเฮ็ดคลิปตอนนั้นก็แพ็คข้าวปุ้นน่ะของยังมีอยู่บ่ของมีตลอดจ้ะของมีตลอดขอแค่ทักมานะคะขอแค่ทักมาเราก็จะจัดส่งให้ท่านนะคะส่งถึงที่ส่งถึงหัวกระไดเฮือนหัวกระไดบ้านเลยนะคะคลิปนี้ก็ลาไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิฟ้าวแพ็คของให้มันแล้วจ้ะแพ็คแล้วแล้วสิได้จัดจัดแล้วส่งให้ลูกค้าเนาะเดี๋ยวมันสิดึกจ้ะพี่น้องเมาแต่เฮ็ดคลิปแต่เดี๋ยวมันสิดึกอย่าลืมเด้อจ้ะอย่าลืมถ้าใครอยากรู้ว่าไอ้ห่อหนึ่งนี่นะมันสิได้หลายได้น้อยปานใดอย่าลืมรอติดตามคลิปต่อไปจ้ะเดี๋ยวสิต้มให้เบิ่งว่าเส้นมันสิเป็นแนวใดงามบ่คือบ่งามสิเป็นคือคำที่เฮาเว้าบ่อ่าถ้าบ่เห็นกับตาอย่าเพิ่งเชื่อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิต้มให้เบิ่งแล้วก็จะได้สั่งให้เบิ่งว่ามัดนี้มันได้สักขีดสักโลเมื่อเฮาต้มออกมาแล้วเนาะจ้ะมันสิเป็นเส้นแบบใดรอติดตามต่อต่อไปเด้อจ้าคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้เด้อจ้าบ๊ายบายจ้า